สวัสดีทุกท่านครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผมจะมาบันทึก นะครับ ความทรงจำนะครับ หลงหลงลืมลืมๆแล้วครับทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป การ calibrate แบบเร่งด่วนนะครับ สำหรับการทดสอบ สายนำสัญญาณหรือว่า attenuator นะครับ ทดสอบอัตราการ loss นะครับ หรือว่าอัตราการ atten สัญญาณนะครับ ของเจ้าตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ หรือว่าสายของเรานะครับ ก็จะ มาบันทึกไว้นะครับเผื่อลืมนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะ cal แบบเร่งด่วนนะครับ calibrate แบบเร่งด่วน นะครับ ทดสอบ atten ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะทดสอบแบบเร่งด่วนนะครับ ไม่ใช่ เราจะ cal แบบเร่งด่วนก็คือ เราไม่ ทำการ Open Short Load นะครับ เราจะ normalize อย่างเดียวนะครับ normalize อย่างเดียว แล้วก็ เราจะทดสอบค่า atten สัญญาณของ เคเบิลหรือว่า atten สัญญาณของตัว attenuator นะครับของเรานะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องไปหาสายจัมมาก่อนนะครับ สายจัมนะครับระหว่าง2 port นะครับ port 1กับ port 2นะครับ เข้าหากันนะครับ เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ S21 นะครับ S21 ก็คือวิ่งจากพอร์ต1มาหาพอร์ต2นะครับ อันนี้เป็น S21 นะครับ ถ้าทดสอบย้อนกลับนะครับ ก็จะเป็น S12 นะครับ วิ่งจากพอร์ต2มาหา พอร์ตที่1นะครับ อันนี้ก็เป็น S12 นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Full Two Port มันก็จะมี ลูกศร ย้อนกลับไปกลับมาอีกนะ ก็จะเป็น S11 S21 S12 แล้วก็ S22 นะครับนะเครื่องเขาจะมีบอกอันนี้เป็นแบบ ไม่ full two นะครับ เป็นพอร์ตเดียวนะครับ เป็นพอร์ต1มาวิ่งมาหาพอร์ต2นะครับ ไม่ใช่ full two port นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ผมจะ ทดสอบเอาไว้ทดสอบกับ วิทยุกระจายเสียงแล้วก็วิทยุสื่อสารนะครับ ผมจะ ตั้งความถี่ก่อนนะครับ 80 เมกนะครับ stop เท่าไหร่นะ stop 500 เมกนะครับ เนี่ย500 เมก นะครับ start 80 เมกนะครับ start 80 stop 500 นะครับ ต่อไป ผมก็จะมาเปลี่ยน นะครับ measurement นะครับ การทดสอบของเราเป็น S21 นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาตั้งค่า Point นะครับ sweep point หรือว่า point นะครับ point ของเราให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ค่าสูงสุดที่ตั้งได้ก็คือ 1601 point นะครับ 1601 point นะครับ 1601 point เสร็จปั๊บเราก็มาที่ อะไรอีกล่ะ เรามาที่ผมจะตั้งค่า bandwidth นะครับ bandwidth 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 scale ไม่ใช่นะครับ display ก็ไม่ใช่นะครับ average ครับผมนะครับเนี่ย IF bandwidth นะครับ ผมจะตั้งแบบต่ำๆเพื่อที่จะให้เขา sampling แบบละเอียดเลยนะครับ ช้าไม่เป็นไรแต่ผมอยากได้ให้มันละเอียดนะครับ ค่าขึ้นค่าลงยังไงนะครับ ให้มัน sampling ทีละ ละเอียดยิบนะครับ ผมจะ ตั้ง IF สัก เท่าไหร่ดีล่ะ สัก 500 1K นะเอาสัก 300 นะครับ 300 เฮิรตซ์นะครับ เนี่ยมันก็จะช้าหน่อยนะครับ เนี่ยช้าหน่อยวิ่งช้านะครับ แต่ว่า มันก็ละเอียดนะครับ โอเคเซตค่าหมดแล้วนะครับ ผมก็จะไป calibrate นะครับ calibrate แบบเร่งด่วนนะครับ มาที่ true เลยนะครับ response true นะครับผม true นะครับ ตัวเครื่องเขาจะทำการ normalize ให้เรานะครับ ปั๊บเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วกด done นะครับ กด done เสร็จแล้วก็ return กลับมานะครับ หรือไม่ก็ กดเมนูอื่นก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาทำการ save นะครับ ผมจะมาทำการ save state ไว้นะครับ save state นะครับ เอาไว้ใช้คราวหน้านะครับ คือผมจะ save state แล้วก็ calibrate นะครับ save state calibrate นะครับ save นะครับตึ๊ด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  save state เอาไว้ที่ 03 แล้วกันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเปิด marker ดูซินะครับเนี่ย marker 1อยู่ 80 เมกนะครับ เราจะอ่านแบบละเอียดนะครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ marker อ่านค่านะครับ ที่ความถี่ 80 เมกเนี่ย 0.000402 เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเลขมันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ ตาม การ sweep นะครับ ท่านจะดูเส้นมันละเอียดยิบเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะทดสอบ ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีค่าอยู่ 10 เมกเอ้ย10 dB นะครับเนี่ย10 dB นะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยน ให้เขาละเอียดขึ้นนะครับ ก็คือแต่ละช่องตอนนี้ช่องนึงมัน 10 dB เห็นไหมครับเนี่ย แต่ละช่องนี้มัน 10 dB ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยช่องละ 10 dB เลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนจากช่องละ 10 dB เนี่ยให้เป็นสัก ช่องละ 2 dB นะครับ ผมก็จะไปที่ scale นะครับ scale นะครับ division นะครับเนี่ย แก้ไขตรงนี้นะครับ scale and division เนี่ยนะครับ 1 ช่องเท่ากับ 10 dB เห็นไหมครับ ผมก็จะไปเปลี่ยน 1 ช่องเท่ากับ 2 dB ผมจะกดเข้าไปนะครับ ใส่เป็น 2 แล้วกด enter นะครับ นะครับ ก็จะกลายเป็นช่องละ 2 dB แล้วเนี่ย2 4 6 8 10เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะนำอุปกรณ์ของผมมาต่อนะครับ หรือว่าถ้าท่านมีสายนำสัญญาณแบบนี้นะครับเนี่ยสายนำแบบนี้ท่านก็ นำมาต่อเข้าไปนะครับเนี่ยต่อเข้าไปตรงนี้พอร์ตหนึ่งเนี่ย ปลายสายฝั่งนี้ท่านก็เอาตัวหนอนมาต่อจามเข้าหากันนะครับ ก็ทดสอบอัตราการลดของสายนำสัญญาณเส้นนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย atten ตัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อ atten เข้าไปนะครับ ตัวนี้เขามีค่าอยู่ 10 dB นะครับ ก่อนอื่นผมจะไปทำการโฮไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ผมก็จะหมุน atten เข้าไปให้แน่นนะครับ โอเค แน่นเรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับ continue นะครับ มาแล้วครับเนี่ย ลบ 9.75 นะครับ ลบ 9.75 ทศนิยม 4 ตำแหน่งเลยนะครับ ทีนี้มันอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง เอ๊ะมันอยู่ข้างล่างอย่างนี้มันดูไม่ถนัดนะครับ มันดูไม่ชัด เพราะว่า มันอยู่ข้างล่างนะมันต่ำนะครับ เราอยากให้มันขึ้นมาอยู่กลางจอเราจะทำยังไงนะครับเราก็ปรับ นะครับสเกลนะครับเนี่ย ไปที่ reference position นะครับ reference position ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เขาเป็น 5 5 ก็คือตรงกลางช่องนะครับ5นะครับ มันจะนับจากด้านล่าง 1 2 3 4 5 นะครับ เราอยากยกขึ้นมาข้างบนใช่ไหมครับ เราจะไว้ช่องไหนล่ะ เอาไว้ช่องที่ 8 แล้วกันนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็จะอยู่ตรง เนี่ยตรงเลข 6 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ไปเป็น 8 นะครับ แล้วกด enter นะครับ 0 dB ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงช่องที่ 8 เห็นไหมครับเนี่ยช่องที่ 8 นะครับ ทีนี้ ตัว เส้นกราฟที่เราจะอ่านเนี่ยนะครับ มันมีอัตราการลดอยู่ 10 dB นะครับเนี่ยเส้น 10 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเส้นนี้ก็จะยกขึ้นมา เราก็จะเห็นชัดว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็จะ โฮนะครับโฮไว้นะครับ ผมก็จะมาเปิด marker ดูนะครับ marker แรกนี่ความถี่สัก นะครับ100เมกะเฮิรตซ์นะครับผมก็จะเก็บค่านะครับ100 เมกนี่ความถี่100 เมกเนี่ยนะครับ loss อยู่ 9.7518 dB นะครับเนี่ย นะครับ ก็ถือว่า ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้มีค่าอยู่ 10 dB นะครับ 10 dB ตามที่เขาผลิตผู้ผลิตบอกมาว่า มีค่า 10 dB นะครับ แต่เราทดสอบเราได้ 7 9.7518 นะครับ เราก็ต้องนำค่าตัวนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ไปคีย์เข้าเป็น correction เป็น ค่าชดเชยอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น factor ชดเชยนะครับ ก็ต้องใช้ค่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมา 10 dB นะครับแล้วเราไปคีย์ค่า เอาไปทดสอบนะ เวลาเอาไปทดสอบนะครับ เราไปคีย์ค่าชดเชยเป็น 10 dB เลยนี้มันจะเพี้ยนเยอะนะครับ เพราะมันหาย มันผิดไปอยู่ 0.25 dB เลยนะครับเนี่ย 0.25 dB ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ถ้ากำลังส่งสูงๆนะก็เยอะวัดเยอะเลยนะครับ แต่ถ้ากำลังส่งน้อยก็มีค่านิดนึงนะครับ แต่ถ้ากำลังส่งเป็นพันเป็น2,000นี่ก็ 0.25 นี่ก็ หลายอยู่เติบหนึ่งเลยนะครับผมนะครับ เราก็จะเก็บมาเรื่อยๆนะครับ เปิด marker อีกตัวก็ได้นะครับ เป็น 145 นะครับเมกะเฮิรตซ์นี้ marker 3นะครับ marker 3ก็เป็น 150 เมกอย่างนี้ครับ marker 4เป็น 160 เมกอย่างนี้ครับ นะครับมอขึ้นไปอีกเป็น marker 5นะครับ 170 เมก marker 6เป็น เท่าไหร่นะ245 เมกอย่างนี้นะครับ marker 7เป็น 430 เมกนะครับ marker 8นะครับ marker 8เป็น 470 เมกนะครับ เนี่ย ไม่ใช่สิตอนนี้มันอยู่ marker 7อยู่นะครับ marker 7เป็น 430 เมกนะ marker 8 470 เมกอย่างนี้ครับ ก็เราก็มาเก็บค่าเหล่านี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จดค่าเอาไปใช้งานนะครับ แต่สังเกตดูว่านะครับค่า S10 ก็นิดเดียวนะครับ ลดหลั่นกันนิดเดียวไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 9.75 อย่างนี้นะครับ อย่าง 470 นี่ก็ 9.7699 นะครับ ก็ห่างกันเป็นทศนิยม 2 หลัก 3 หลักเลยนะครับ มันก็ ต่างกันไม่เยอะนะครับ ต่างกันไม่เยอะ นะครับ อันนี้ก็คือการ calibrate แบบเร่งด่วนนะครับ การ cal เร่งด่วนแบบ เขาเรียกว่า response through นะครับ through ก็คือจัมระหว่างพอร์ต1มาหาพอร์ต2เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะทดสอบอัตราการ loss ของสายเคเบิลได้ อัตราการ loss ของ เจ้าตัว atten ได้นะครับ ก็ทำไว้เป็นบันทึกไว้ในความทรงจำอันน้อยนิดของกระผมนะครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ มีอะไรปรึกษาสอบถามได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่รู้ก็ขออนุญาตข้ามไปนะครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ